เปิดภาพวันวาน ย่าลิน หญิงชรากะหมาน้อยสวยสะกดระดับนางเอก เปิดภาพความสวยของ ย่าลิน เจ้าของเพจเฟซบุ๊กหญิงชรากะหมาน้อย ภาพครั้งวัยเยาว์สวยสะกดระดับดาราแนวหน้า เชื่อว่าหลายๆคนรู้จักย่าลินมาลินดาเฮอร์แมนเจ้าของเพจเฟซบุ๊กหญิงชรากะหมาน้อย ซึ่งภาพที่ทุกคนเคยเห็นกันนั้นจะเป็นหญิงชราคนหนึ่งกับหมาน้อยแสนน่ารักหนึ่งตัว ที่มักจะคอยเคียงข้างกันอยู่เสมอๆในคลิปร้องเพลง บรรยากาศที่เรียกรอยยิ้มนี้ทำให้ในขณะนี้เพจ เฟซบุ๊ก ของคุณย่าลินมีผู้ติดตามมากถึง สี่แสนหกหมื่น คนเลยทีเดียว ทางเพจ เฟซบุ๊ก ได้โพสต์ภาพของคุณย่าลินในสมัยยังเป็นสาวๆที่ลูกหลานช่วยปรับภาพที่ถ่ายเมื่อหลายสิบปีก่อนให้ชัดเหมือนใหม่ ข้อความระบุว่า ขอให้ลูกหลานแต่งจากภาพจางๆให้มันชัดเจนขึ้น อย่าบอกว่าสาวๆสวยนะ ภาพหญิงชราที่เคยคุ้นตาถูกแทนที่ด้วยสาวงามคนหนึ่งที่บอกเลยว่าบรรดาชาวเน็ตพากันตะลึงไม่น้อย เพราะคุณย่าลินนั้นสวยระดับนางเอกแนวหน้าในยุคก่อน สวยขนาดที่ว่าแฟนเพจแห่แหนกันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกว่า หนึ่งพัน ข้อความอาทิข้อความที่ว่า สวยมากค่ะคุณแม่ ตาคมจมูกโด่ง สายตาจิกมากสะกดเลยจ้า สวยมากจริงๆค่ะ สวยมากๆค่ะ ระดับนางเอกเลย ความสวยของคุณย่าลินทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันไปสามบ้านแปดบ้านเลยก็ว่าได้ ซึ่งหากพิจารณาดูแล้วความสวยในขณะนี้ก็ไม่ต่างจากในวันวานเท่าใดนัก ทั้งตาคิ้ว และจมูกของคุณย่าก็ยังคงสวยเป๊ะเหมือนเดิม